สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตร2ตัวบนตรงในชุดที่2เป็นสูตรพิเศษนะให้ชมกันนะครับ ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเราเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ มาของสูตรนะครับ งวดที่แล้วก่อนของอะไรนะครับ มันจะได้หลัก10หลุดนะครับเราสุด4ตัวเราหลุด จนยังไม่หลุดแต่หลุดเป็นงวดแรกฉะนั้น จะเอา4ตัวเดิมก็ได้หรือจะเอาสูตรใหม่ก็ได้ผมจะเอาสูตรใหม่นะเป็น5ตัว อันนี้5ตัวหลุดผมจะเอาสูตรใหม่เป็น6ตัวนะครับ นี่ใช้สูตรใหม่ที่ยังไม่หลุดนั่นเอง และสูตรนี้ หลักหน่วยเข้า7นะครับ หลักหน่วยนี้เข้า7แต่ว่าหากคำนวณผิดนะครับลองพิจารณาดูแล้วมันได้ตัวนี้เนาะ ลองเช็คดูสงสัย56710งวดนี้มันที่จริงมันได้56710นี่เนาะ56710นะครับตรงนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะชนที่7แล้วก็ที่5แล้วก็ ที่0นี่นะครับ หลักหน่วยมันจะได้มันชนที่ได้0 5 7นั่นเองนะครับหลักหน่วยอันนี้จะใช้สูตรเดิมนะครับเข้าอยู่ มา7นะครับให้ออกอะไรนะ6 8 7นะครับ หลักหน่วยนี้เข้า7อยู่ อันนี้คำนวณผิดพลาดไป ใช้สูตรเดิมนะครับผมพิจารณาแล้วมันได้7นั่นเองนะครับหลักหน่วยนั้นเดินดูเดินอยู่ นะครับหลัก10ไอ้หลัก10ปรับใหม่ ให้ ใช้สูตรใหม่เป็น5ตัวใช้สูตรใหม่เป็น6ตัวนั่นเองนะครับ สอนคำนวณสดไปในตัวในสูตรพิเศษนะครับ แต่ที่จริง งวดที่แล้วก็เข้าอยู่หลายสูตรนะครับแต่มันไม่ได้ตัวนั่นเองยกตัวอย่างนะ ไม่อย่างอันนี้สูตร ตรงที่หนึ่งอันนี้ งวดที่แล้ว87เข้าอยู่นะครับเข้าอยู่หลายสูตรอยู่นะครับ78หรือ87ของเราแต่ไม่ได้ตัวเพราะ เด่นมันหลุดนี่ค่ะ เด่นมันมาแค่สูตรเดียวนะครับสูตร A 78สูตรนี้สูตร C เขาหลุดนั่นเองนะงวดนี้จึงลุสูตรนี้เนาะหลุดไม่สวยแล้วหลายงวด ตัวนี้ใช้ต่อนะครับมันจึงได้2จุดคือชนแต้มเนาะแต้ม5ไปบวก7ได้5นะ ชนแต้มในแต้ม5ได้จุดแต้ม5แล้วก็ชนเด่น1สูตรมันก็ได้2จุด ถ้า3จุดก็จะวงไว้นะ ถ้าวงไว้ก็จะได้ตัวนั่นเองนะครับงวดที่แล้วก็เข้าอยู่2-3สูตรนะครับแต่จับไม่ได้ตัวนั่นเองนะครับ นี่เองนะ ถ้าไม่เชื่อก็กลับไปดูได้ใน EP ที่18นะครับจาก1 เมษายนมีหลายสูตรอยู่นะหลาย EP อยู่ที่เข้านะแต่จำไม่ได้เนาะไม่ได้ทวนให้ชม นะยกตัวอย่าง EP นี้แล้วกันนะเข้าอยู่ มีเวลาทวนนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลามาคำนวณได้เลยนะครับสอนคำนวณไปในตัวจะเสียเวลาเฉพาะคลิปนี้นะครับสอนคำนวณ คลิปอื่นก็จะคำนวณ เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้มาคำนวณสดกันดูนะครับ10บนยังไม่หลุดนะครับ5ตัวยังไม่หลุด ในบน6ตัวยังไม่หลุดนะครับสุดๆใหม่นะ งวดที่แล้ว4ตัวหลุดแล้ว นะเป็น5ตัวงวดที่แล้ว5ตัวหลุดวันนี้ใช้6ตัวนะครับมาใหม่ยังไม่หลุด เป็นสูตรใหม่นั่นเองนะครับ วิธีการคำนวณใช้เลข2เป็นตัวตั้งนะหลัก10บนสูตรที่1นะลองตัวตั้ง เราเนาะ แสนแสนคูณ2 6 2 12นะครับหมื่น หมื่นคือ6นะครับร้อยบนคือ6 10บนคือ8 4 3 2นะครับหน่วยล่างคือ 6 6 2 12นะครับ10 1คือ3หน่วย1คือ5 12คือ6 104คือ6 14 6 6 3 18หน่วย4คือ6นั่นเองนะครับ การคำนวณของช่องนี้สไตล์ช่องนี้ก็คือ เมื่อ เอาตัวเลขมาแล้วก็บวกกันนะ บวกกันตัวไหนลงตัวลงท้ายด้วย0ก็ตัดออกไปเลยนะครับ2บวก8ได้0นั่นเองนะครับ6บวก4ได้0ก็ตัดออกอย่างนี้นะครับแล้วก็8บวก2ได้0นั่นเองนะครับ8บวก2อะไรก็6บวกได้12นั่นเองนะครับ8บวก2มันก็ได้0ก็ตัดออกไปคู่นี้ มันจะเหลือ3 5 6 8 3 5ได้8 8 6ได้4นั่นเองนะครับก็ได้4นะครับ บวกโค้ดก็คือ0 1 2 3 6 0 1 2 3 6ก็ได้ดังนี้นะครับ4บวก0ได้4 4บวก1ได้5 4บวก2ได้6 4บวก3ได้7 4บวก6ได้0ก็จะได้4 5 6 7 0นะครับ10บนในสูตรที่1ของเรา 4 5 6 7 0นะครับ เรามาดู10บนในสูตรที่2นะครับ ของคำนวณไปในตัวในเฉพาะในสูตรพิเศษนี้นะครับ สูตรอื่นอยากรู้สถิติก็คำนวณเอาเองนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาจะสอนคำนวณเฉพาะ EP เดียวคือ สูตรพิเศษนะครับบนกับล่างนะเป็น2 EP นั่นเองแต่ละงวด2 EP เนาะ ที่2ใช้เลข3เป็นตัวตั้งบวกแสนแสนคือ6บวกพันคูณ5พันคือ9 5 45ร้อยบนคือ6หน่วยบนคือ7นะครับ10ล่างคือ3 12คือ6นะครับ13คือ8นะครับหน่วย3คือ0ตัดออกไปเลยนะครับถ้ามันเป็น0 14คือ6นะครับ กับผลบวกโค้ด3บวก7นะครับ3บวก7 3บวก7ได้0 6บวกอะไร6บวก4 6บวก4นะครับ ได้0ตัดออกไปนะครับ1อันนี้บวกกันได้1 1บวก9อันนี้บวกกันได้9ก็ได้0นะครับ0บวกอะไรก็ได้ตัวนั้นนั่นเองนะครับ0 1 4 5 7 8 1 4 5 7 8 0บวกอะไรก็ได้ตัวนั้นนะเท่ากับ0 1 4 5 7 8นั่นเองนะครับ แบบง่ายๆ แบบรวดเร็ว0 1 4 5 7 8นะครับ จะมาไหมวันนี้ถ้าไม่มาถ้ามันมาทั้งสองสูตรในวันนี้ลดทั้งสองสูตรเลยนะครับ วัดใจอีกสักหนึ่งครั้ง ชนกันได้ที่0นะครับชน1ไม่ชน4ชนนะครับ5ชนนะครับ7ชนนะครับ นอกนั้นไม่ชนตัวที่ชนหลัก10บนของสูตรพิเศษนี้นะ0ชน4ชน5ชน7ชนนั่นเองนะครับก็จะได้0 4 5 7ในหลัก10บน10บน10บนนั่นเองนะครับ ของสูตรพิเศษ ต่อไปเรามาดูหลักหน่วยนะครับสอนคำนวณไปในตัว หลักหน่วยของเรา งวดที่แล้วเข้าอยู่นะครับใครติดตามชม ทุกคลิปก็จะเห็นอยู่นะครับ ใช้เลข3เป็นตัวตั้งนะครับหลักหน่วยสูตรที่1แสนคูณ3 6 38ใน6คูณ3 38หมื่นคือ6เนาะ หมื่นคือ6 10บนก็คือ8 8หน่วยบนก็คือ7 7 10ล่างก็คือ3 3 2 6หน่วยล่างคือ6 11คือ3 12 6 6 2 12หน่วย2 0ตัดออกไป10 3 8 8 2 16หน่วย3 0ตัดออกไปเท่ากับ ผลบวกโค้ดดังนี้นะครับ3บวก7ได้0ตัดออกไป6บวก4ตัดออกไปนั่นเองนี่ แล้วก็6บวก4ตัดออกไป2บวก8ตัดออกไปไม่ได้6 38โอเค2บวก6 38 2บวก8ตัดออกไปนั่นเองเหลือ3ตายของผมบวกนี้นะเร็วๆบวก0 1 0 1 2 3 6 0 1 2 3 6 3บวก0ได้3 3บวก1ได้4 3บวก2ได้5 3บวก3ได้6 3บวก6ได้9บวกผิดหรือเปล่าสูตรนี้ไม่แน่ใจนะครับ ดูใหม่ก่อนนะครับสงสัย ว่ามันจะผิด แก้ให้เลยนะครับ3แสนคูณ3 6 38นะผิดตรงนี้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่6นะเป็น8บวกขึ้นบวกอีก2นะครับบวกอีก2บวกอีก2 6 38 6 38บวกอีก2บวก3บวก2เป็น5นะครับนี่คือ5นะครับ3บวก2เป็น5 5 5ตรงนี้จะเป็น5เนาะ นี่จะเป็น5 5 6 7 8 5 6 7 8นั่นเองนะครับ5บวก0ได้5 5บวก6 5บวก1ได้6 5บวก7ได้5บวก2ได้7 5บวก3ได้8 5บวก6ได้1 5 6 7 8 1นะครับ ผิดตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ จะได้5 6 7 8 1นะครับหน่วยบนในสูตรที่1นั่นเองนะครับ มาดูหน่วยบนในสูตรที่2นะครับ ใช้เลข7เป็นตัวตั้งนะครับบวกแสนคูณ2 6 2 12หมื่นคูณ2 6 2 12หมื่นพันคือ9เนาะ มันคือ9นี่10บนคูณ2 8 2 16 10ล่าง คือ3 10 1 3 102 7 12 6 103คือ1 1 3ได้3 14คือ6 6 3 18กับผลบวกโค้ดนะครับ นั่นเอง7บวก3 7ตัด3 2ตัด8 2ตัด8แล้วก็2ตัด8ไม่ได้นะ9ตัด1 3ตัด7โอเค9ตัด1ได้อยู่นี่1 6บวก9ได้1นั่นเอง1ตัด9 6บวก3ได้9 9นะก็เป็น10ตัดออก6เดียวนะ6บวกโค้ดมันอะไร0 1 2 0 1 0 1 2 5 6 6 5ก็ได้เนาะ เรียกอย่างไรไปหามากดีกว่าเนาะ1 2 5 6แล้วกัน ก็ได้6 6บวก6บวก0ได้6 6บวก1ได้7 6บวก2ได้8 6บวก5ได้1 6บวกได้2นะครับก็จะได้6 7 8 1 2นั่นเองนะครับ นี่คำนวณอันนี้คือแม่สูตรนะครับแม่สูตรสูตรพิเศษ อยากเห็นแม่สูตรนั่นเองนี่แม่สูตรสิบบน หน่วยบนนะครับ เป็นระยะเดินดีอยู่ยังไม่หลุดนะครับ จะได้6 7 8 1 2นั่นเองนะครับ เมื่อเทียบชนกันนะครับสูตรที่มันชน6ชนนะครับ7ชนนะครับ8ชน1ชนนั่นเองนะครับ พิเศษ ของคำนวณก็ชนได้ตามนี้นะครับ6 7 8 1ที่ชนนะครับ6 7 8 1จับคู่กับตัวนี้4 4 4 16นี่จับคู่เนาะ46ชุดที่เราจะเอาสูตร ตรงเป็นสูตรหลักของเรามาคัดออกดูนะอันไหนที่มันน้อย เราจะคัดออกนะครับ เอาชุดที่ไม่เด่น ของสูตรหลักของเรา ในปีที่19ที่ผ่านมาเอามาคัดชุดเด่นนี้เนาะ วิธีการของผมก็คือเนาะ10บน0 4 5 7ตัวไหนที่มันน้อยสุดเราก็คัดออกนั่นเองตรงนี้นี่นะ10บนนะครับ10สูตรน้อยสุดมีอะไรน้อยสุดก็คือ5เนาะ5กับ9 9กับ5นี่ น้อยสุด คัดออกนะครับติด5ติด9คัดออก ใช่อย่างนั้นผมก็จะคัด ตัวนี้ออกนะครับนั่นเองและ3ตัวหลักสิบเนาะ6 7 8 1ตัวไหนที่น้อยสุดเรามาคัดออกนะครับ 10บนชน8สูตรที่น้อยสุดใน8สูตรคือไม่น่าจะมาถ้ามันน้อยสุดยังไงมันก็ต้อง4สูตรขึ้นไปนะครับ สูตรนี้มันจะต้องมา5สูตรขึ้นไปมันต้อง6สูตรขึ้นไปมันต้องมากกว่าครึ่งอะ ถ้ามาหลุด มันไม่เคยหลุด เยอะนะ มักจะเข้าเยอะกว่าหลุดนั่นเองนะครับ4 5 9นะครับที่มันน้อยสุดก็คือ4 5 9นะครับ ตัด4 5 9ไม่มี4 5 9ฉะนั้นก็จะเป็น สายตัวนี้นะ0 4 7จับคู่กับ6 7 8 1นั่นเองแล้วก็จะได้12ชุดดังนี้06 07 08 01นะครับ แล้วก็4นะครับ46 47 48 41นั่นเองนะครับ แล้วก็7 76 77 78 71ก็จะได้76 77 78 71นี่ก็จะได้12ชุดตรงนะครับ ทีนี้เราให้หาให้มันได้น้อยชุดนะ เราใช้เด่นบนสูตร A ของเราที่กำลังเดินดีอยู่นะครับ ใช้มาตั้งแต่ ลงคลิปแรกๆเลยนะครับ2 3 4 5 6นะชุดไหนที่ติด2 3 4 5 6เราก็จุดไว้ดังนี้2 3 4 5 6 2 3 4 5 6ไม่ติดนะครับแล้วก็ แต้ม10หน่วยของเรานะกำลังก็เดินดีอยู่นะครับถ้าเดินต่ออีก ชุดไหนบอกกันได้0 1 2 3 4เขาจุดไว้เนาะ0 1 2 3 4 0 1 2 1 5เนาะ3 4 5 8นะ0 1 2 3 4เราก็จะได้ชุดเด่นใน2จุดนะครับชุดเด่นในวงกลมนั่นเองนะ1ชุด2ชุด3ชุด4ชุดสำหรับสูตร พิเศษตรงนี้เน้นตรงนะครับข้างบนตรงชุดที่2เป็นสูตรพิเศษ คำนวณได้ตามนี้นะครับ วันนี้เป็น EP ที่20แล้วใครไม่ทันคลิปไหนไม่ใครมาเจอ EP ที่20เป็น EP แรกเนาะไม่เห็นคลิปอื่นๆ1 3ถึง19นะ ก็ให้กดที่โปรไฟล์ของช่องหรือกดที่ชื่อช่องนะ ศูนย์ไทย56แล้วกดคำว่าวิดีโอก็จะเห็นคลิปทั้งหมด นั่นเองนะครับกดเข้าคำว่าวิดีโอด้วยก็จะได้ดูคลิปทั้งหมดนั่นเองนะครับ เห็นที่มาของสูตรและที่มาของตัวเลขนั่นเองนะครับ สำหรับสองตัวบนชุดตรงชุดพิเศษ2ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ ชอบจุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ